เพื่อนๆที่กำลังลดน้ำหนักอยู่นะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องน้ำนะครับที่มีผลต่อกระบวนการเผาผลาญในร่างกายของเรา น้ำนี่มี มีความสำคัญมากเลยนะครับในกระบวนการเผาผลาญในร่างกายของเรา ถ้าร่างกายเราขาดน้ำการเผาผลาญเราก็จะลดลงครับ เพราะในอวัยวะต่างๆ หรือในระดับเซลล์เนี่ยน้ำเป็นองค์ประกอบสำคัญของกระบวนการปฏิกิริยาเคมีทุกอย่างที่มีในชีวิตเรานะครับ ต้องใช้น้ำทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นน้ำจึงสำคัญมาก ทีเนี้ยถ้าร่างกายเราอ่ะ ควรจะได้รับน้ำในปริมาณที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้ ผมอยากจะให้วิธีการง่าย ๆนะครับ ในการที่เราจะได้รับน้ำที่เพียงพอ อันดับแรกเลยก็คือเราควรจะดื่มน้ำบ่อยๆนะครับ การดื่มน้ำบ่อยๆ ทีละน้อยๆจะได้ประโยชน์นะครับ แล้วก็ผลลัพธ์จะดีกว่าการที่เราดื่มน้ำเยอะๆครั้งเดียว เพราะการที่เราดื่มน้ำเยอะๆครั้งเดียวร่างกายเราก็จะขับออกไปนะครับ โดยที่อาจจะเก็บกักไว้ได้ในปริมาณที่ ระดับหนึ่ง แต่การที่เราค่อยๆ ดื่มน้ำเติมน้ำเข้าไปในร่างกายเราเรื่อยๆเนี่ยก็จะทำให้ขบวนการเผาผลาญขบวนการทำงานของอวัยวะต่างๆ ของร่างกายเราทำงานได้ดีขึ้นนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเราดื่มน้ำพอหรือไม่พอง่าย ๆ ครับ ให้สังเกตดูนะครับว่าหนึ่งนะครับผิวเราแห้งไหมปากเราแห้งไหมอันที่สองดูปริมาณปัสสาวะแล้วก็สีของปัสสาวะครับ การดื่มน้ำที่ทำให้เรารู้ว่าเราได้น้ำในปริมาณที่เพียงพอก็คือสีปัสสาวะเราจะใส เหลืองใสนะครับ แล้วก็การฉี่เนี่ยเราจะฉี่ทุกประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงครั้งใน หนึ่ง วันนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะฉี่วันละประมาณสัก สี่ ครั้งครับ ถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าเราได้รับน้ำเพียงพอครับ อยากให้พวกเราดื่มน้ำให้เพียงพอกันนะครับ ผมMhoKoTครับ